สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ช่วยเซ็นเอกสารหน่อยครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวนะ ผู้ชายคนนี้ หรือว่าเขาจะตามเรามาวะ งั้นเชิญเข้ามาข้างในก่อนไหมคะ เอาเอกสารวางไว้ตรงนั้นได้เลยค่ะ ไม่ใช่
อ๋อ พอดีส่งผิดครับ
อ้าว เงินเหมือนกันหมด เบลอๆนะเราเนี่ย อย่างนี้ต้องกินนี่ Chang King Health สารสกัดจากบิลเบอร์รี่ที่มีส่วนผสมของแอนโทไซยานิน ช่วยในการมองเห็นและระบบประสาท กินซะนะ
มาแล้วจ้า เบอร์รี่ นี่มันอะไรกันเนี่ย แล้วผู้ชายคนนี้เป็นใครอ่ะ
ขอโทษนะครับ คนที่ผมอยากเจอคือคุณต่างหาก